เคยบ่เคยจนกำเตียเนาะ อ่านี่ครับ งามกวางครับแต่ว่าเก่งบ่เก่งหู้ครับต้องรอคัดอีกที
เนี่ยจะหยอกเดี๋ยวนี้
นะครับเดี๋ยวเขาเดี๋ยวจามครับเดี๋ยวไอชีพจะจามมือพอครับตัวนี้ งามกวางครับ สมส่วนหมดครับ นี่ครับ ครับสมส่วนหมดครับ นี่เดี๋ยวจะจามมือพอครับ
เช็คพอ
เสียเปรียบหมดทุกอย่าง
ตัวนี่มาเสียนะตัวเต้ากัน
นี่ครับ ตัวเต้ากัน
ตัวเสียแก้ม อืม
เสียหัวครับ
อืมจึงหันละเสียหัวไปพี่นะ
ครับ
แต่ทรงหน้ามาเสียเลยบ้างแต่เสียเสียเสียตึงตั้งหน้านี่เสียบ้างามๆนี่หมดอะ
ครับ
แต่วงหน้าเต่ากันอะ
ครับวงหน้าเตาแต่ว่าก้านงามครับหน้าเลิกกว่าก็ตัวนี้
หน้าเล็กกว่าน้อย
หน้าเลิก
ลิ้นเต่ากันนะนะลิ้นเต่ากันนะ
ลิ้นลุ่มเต้ากันครับ
เลิกเต่ากันนะหน้า
ถ้าลิ้นบนยาวกว่าอืม
บ้านนี้เขาบนมันสั้นมาไหนแต่หน้าลึกเต่ากันอะ
ครับ ครับ เขาบนยาวกว่านี่ เวลาเลี้ยงก็จะได้เปรียบหน่อยเนาะ
อืมแต่บ้านนี้ได้เปรียบแน่นอน
ครับได้เปรียบจึงแท็บพร้อม
ถ้ามันชนะบ้านนี้มาได้ก็มันต้องไปไหนอะเนาะ
จับเบะ
จับไปอะ
จับเบะ
พอตัวใดเอาพอข้างนี้นะเออนี่เนาะจับไป บ้านเดินเร็วอ่ะ
เร็ว
มันนี่จะเร็วขนาดไหน มันจะเร็วนะ ฝั่งขวาของกล้องนี่จะได้เปรียบ ข้างหน้านะครับ
อืม
แต่ตัวพุ่นได้เปรียบตั้งหลังพุ่นไม่มีตัว แต่ถ้าเออในสนามกับสามสองหมดแล้วเนี่ย
สามสองทรงดีกว่าครับรอกว่า
รอกว่า
รูปรอกว่าครับ ฝั่งขวาของกล้องนี่รูปรอกว่า
ของส่งนี่นะ เราใส่จุดไว้พอ เช็คครับเช็คความเก่งมันถ้าชนะบานั่นมาได้
เช็คความเหนียว
ถ้าชนะบานั่นกับได้ก็จบข่าวได้เป็นปอฮัดอะ
จะเป็นปอพัน <laughs> ก็จะเอาสตาร์ฟครับนี่
<laughs> ส่งนี่นะฮะเป็นปอพันมาได้กับสตาฟอย่างเดียวอะ งามขนาดอะ ดีวะน่ะ แต่มันน่าผ่านนะเนาะทรงนี่เนาะ มันก็
ครับ ผมว่าน่าจะโดน อมหัวก่อนละ <laughs>
พอมันจะเป็นแมงข้างกับแมงค้ามโอ้โห
ครับ
ล้างพอนะครับ คัดสรรพ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์นี่ก่อนจะเอามาต้องคัดตลอดนะเนาะ มาคัดได้อะ
ครับได้ครับเสียเวลา
งามอย่างเดียวมาได้ต้องเก่งเลย
ตีนแบบนี้ไหม
มัน เร็วนะเนาะ มันหลุดเร็วดีเดี๋ยวเนี่ย
มาเงียบครับ
อ่ะปล่อยครับ อ๋อต่อ
นั่นถึงว่าแล้ว
โอ้ โอ
ว่านถึงว่าแล้ว
้
มันจะเข้าตะข้างก่อน
ข้างเร็วขนาดครับแดะได้อะ
ล่างแดะเดี๋ยวอ่ะกินแดะเดี๋ยวอ่ะ
แดะแห้งนะ ให้โอกาสครับให้โอกาส เออแห้งครับป้อมมาเนี่ยอยู่ปะ
ขอหนึ่งรอบครับเดี๋ยวพอจะแดะก็มันสู้
มานั่นหลุดไหนกัน ใครหันค้ามเหรอ
อ่ะดมแม่เนี่ยอ่ะ
เอองัดขนาดอ่ะเข้าตรงๆเลย
มาละ
ขี่ค้ามเลย โอ้
ได้นี้ละกำลังใจมาละกัน
ตูดนะ รถกดก็มาพ่นกล้องเนาะเอาละได้หนีบเลย
หันอยู่หันอยู่
เฮ้ยมาลามังงิงลางิงออกให้กัน เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยโอ้ยแห้งขนาด
กว่าโดนแดะ โอ้ย
อยู่แบบไปเลยเฮ้ย
ที่มันสะดุ้งได้อ่ะ
ที่สะดุ้งมาได้ที่สะดุ้งได้ โอ้บาเจสะดุ้งละ
ใจละใจละ
เออได้แห้งขนาด
นั่น มันง่ายแห้งนี่
ได้แห้ง
แล้วมานี่เหรอจามเลยฮะ
ยังยังเติมกัน
นี่นะ
เอาอยู่เอาอยู่ แต่งดีๆ เออแห้งนะวันนี้แห้งนะ วันนี้แห้งนะ
ที่มันก็ถึงบ่ายเลี้ยวไม่แก่ก็บ่ายเดียวกับมาดูจะบ่ายแล้วเนี่ย น่ะเมาละ เมาละ
มาแต่เหรอ จิมีตัวจ้ามาเนี่ยต้องไปจ้าสนามนอกมาเนี่ย
จำ
งามล่ำอ่ะ
จำรวดหากัน
จับรถลุกก็หา มาหันเหนียวเตย เอาละค้ามมาละจิมาค้ามมาละค้ามก่อน ถึงยังค้ามยังค้างมาค้ามเหรอ
เนี่ยมาค้ามน่ะ
นี่มาค้ามเหรอ
เดี๋ยวไปเหรอนี่
เออเคลียร์แห้งเอาเคลียร์ขายเดียวอ่ะเออเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับนี่
มันทรงเก่งอยู่แล้ววะเนี่ย
อ่ะถึงงามถึงเก่งอ่ะอ่ะ
ค้ามเหรอ เออนะค้ามพอ ค้ามพอ ค้ามละมาค้ามพอค้ามพอ มาเออเอาแล้วให้มันโดนหรอสลัมเหรอ
นี่กำลัง นี่กำลังใจมาของละ
นี่กำลังใจสลัมเหรอ สลัมเหรอ สลัมเหรอซุกเหนียวเอา อืมไม่รีบทำแล้วบอ เอาแล้วเฮ้ย กินอ้อยบัดได้มั้งเฮ้ยเอาแล้วมั้งเฮ้ย
กำให้ก้า
อืมรุดละ
เอาละลุดละ
อ๋อ
เอาคืนเอาคืน
บ่มีอาการเอา
เอาคืนเอาคืนเจ็บแบบเก่า
เจ็บเลยเก่า
เอาคืนเจ็บแบบเก่า
ขาหน้าซ้ำ โอ้เข้าไหนจ้าป้อม
เอา
เข้าอ่ะ เออ เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
เออได้อยู่ ว่าอยู่ว่าอยู่เออได้อยู่ได้อยู่
ล้มตั้งไหนน้อยละ
ไม่ไม่แต่ ผีบ้าเข้าเข้าออกอ่ะ เร็วขึ้นเร็วหรือเก้าเนี่ย จะก้านมาก้านครับจะก้านมาก้าน น้องใหม่เอาอยู่มา
ล้มแม่ นั่นเออ
เออเอาละเฮ้ย
เออ
ผีบ้าได้ค้อนเอาเฮ้ย
บ้าได้ก่อน
เอาเฮ้ยผีบ้าได้ค้อน อ๋อ ไปคือบ้านนี้ได้ดีเด้อ
ไปเลยนะ
เออเออบ้านนั่นก็หัวดีอยู่
ยังว่าแล้วมันตัน
เออเออห้าน้ำซึมเก่า
จะถอยก็อาจจะ
เออแม่งล่อเฮ้ย ไม่กินรูเดียมรูเดียม
จนถอยอ่ะ
รูเดียม
เดี๋ยว
ไอ้หันค้ามาวันนี้บักค้ามาค้ามาแล้วเข้ามาลึกๆอ่ะเออโอ
โอ้ขามไปไงแล้ว
้ ขาวนี่ไปใหญ่เลย
เออแน่ อ๋อขามนี่เก็บ
โอ
เก็บเรี้ยบร้อยแล้ว สักลายเนาะ
ขาไม่สักลายอ่ะถ้าขาไม่มาอยู่นี่สักลายอ่ะโอ
เรียบร้อยแล้วครับ
้แห้งขนาด
เก็บครับ
มาอยู่ละ ก้านแต่นี่
เอาเอาไว้ก๊อกรวมครับตัวนี้ครับ
ไว้คอกรวม
ก๊อกรวม
วันนี้ใจได้อยู่มีแววเก่ง เหลือแค่รอเช็คเหนียวเดียว วันนี้เช็คแบกหน่อย โอเค เข้ามา
ครับนี่ก็มาแหมตัว กวางจะเอาไปจนครับตะกี้ครับพอดีเอาไปป้อนน้ำอ้อยแล้วมันข้ามหากันมาหัวตัวใดก้านตัวใดชนะเดี๋ยวเราลองมาจนพอครับ
วันนี้เร็วอยู่ประกันแต่ประกันแต่
ปังอย่างปังอย่างได้ไหม
อืม ก็ดูมาแต่ สองหนึ่งนะแบกอะ
อืม
เออป้อม มานี่บัธรรมดาละ
อันนี้จำแล้วกะตัวดำนี่
ตัวนั้นก็จามแล้วไง
ตัวดำจำแล้วแต่ตัวแดงมาได้จำ
ตัวหน่อยจะเอาไปโจนนะ ตัวนั้นก็จามแล้วเหมือนกัน
แต่ อ๋อข้ามหากัน แดงเสียเปรียบอะ
เสียเปรียบขนาดละสองหนึ่งมุ่น เออป้อม
เลยแล้ว
นอกบานั่นได้อ๋อ เขากะ
อืมเอาอีกสักอย่างแล้วนี่
เน็ตเหรอ บ้านนั้นก็คัดพานแล้วนะบ้านนั้นก็ยังเหนียวเลยนะ
จ้าอะไร เลี่ยงก่อนเดียว เบาเมื่อไรสิจนได้ละ
น้ำมันนี่พิเศษ เพราะว่ามันใส่สองหนึ่งลิตรใหญ่เลยว่านั่น ได้สี่คำ
เอาสักอย่างละ
เออเสียหามละ
ดีแล้วเหรอ ดีเหลือไปเสี่ยงตังกันแล้ว
เดี๋ยวใส่เดี๋ยว
มันไปเดินละ มันไปเดินละ
เออ
นี่ก็ตายหมดกวางนี่
เออมาเอามาจอบวะ มาจอบวะเอาให้มันดมจอบวะให้มันนี่วะ คือหลังเช็คกวางมันไปอ่ะ เดี๋ยวเลิกเสียยามละ
พี่เดินสลับปลากับปลาเล่นก็ได้นะ
เดี๋ยวเลิกเสียยามละ
เออ
อันนี้เลย
นวดแบบเด้งเลย
เออนกตัวใหญ่ได้อี นกตัวใหญ่ได้แบบธรรมดานะ
ปลากี่โมงแล้วปลาดูให้หน่อย
ลาบแต่วะนะจิกแต่ เออวันนี้แหงได้ละป้อม
เอาสักอย่างละ เอาสักอย่างละ นะ
รู้ว่าที่ถูกกว่าดีหรอ
เออก้านมานี่แต่ละก้านแต่ก้านว่ะ